สวัสดีครับสำหรับคำถามที่ถามว่าทำตัวหนังสือ 2 ชั้นยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาทำตัวหนังสือ 2 ชั้นให้ดูนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรม PowerPoint ครับ พอเราเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ตรงนี้ได้เลยครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มา ทำที่สำหรับการพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ให้ขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า ทำตัวหนังสือ นะครับ เสร็จแล้วผมจะสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า PowerPoint นะครับ W E R PowerPoint P O I N T แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ก็เราสามารถ ไปโหลดฟอนต์จากอินเทอร์เน็ตมาได้เลยนะครับ ก็ไปใน Google ได้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ มีไฮไลท์นิดหนึ่งนะครับ ก็ ผมจะให้คำว่าตัวหนังสือเป็น ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นตัวหนาด้วยแบบนี้ อันแรกที่ผมจะทำนั่นก็คืออันนี้เลยครับ ก็ ให้ Copy ครับ Ctrl แล้วก็ C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลากออกมาก่อนนะครับ ผมจะทำเงาตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกก่อน แล้วก็ไปที่คำว่ารูปแบบครับ แล้วก็ไปตรงมุมเล็กๆตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาดูมุมขวามือครับ จะมีตัว A อยู่แบบนี้ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปคำว่านี่เลยครับ เส้นกรอบข้อความนะครับ แล้วก็ไปเส้นทึบครับ เราจะเห็นเส้นเล็กๆรอบๆเห็นไหมครับ ผมจะไม่เอาเป็นสีน้ำเงิน ผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำ แบบนี้ แล้วเพิ่มขนาดครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะเพิ่มขนาดเอา ตัวเงาเนี่ยใหญ่แค่ไหนนะครับ ผมก็ขอแบบ ใหญ่ๆเลยนะครับ มันก็จะเป็นเงาของตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเอาเป็นสีดำเหมือนกันมันก็จะมองไม่เห็นนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีที่แบบดูแบบชัดๆหน่อยนะครับเราก็มาเปลี่ยนสีครับ เอาเฉพาะคำว่าหนังสืออย่างเดียว คุมดำนะครับ เฉพาะคำว่าหนังสือผมก็เปลี่ยนสี ขอเป็นแบบสีเขียวแบบจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้ขอเป็น สีเหลืองก็แล้วกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็ลากขึ้นมาครับ เห็นไหมเราก็จะได้ตัวหนังสือแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับทำตัวหนังสือ ต่อไปครับ ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือทำให้ดูง่ายเหมือนเดิมครับ ก็ขอแบบคำว่า PowerPoint ขอตัวโตๆหน่อย เอาสัก แบบนี้เลย นะครับ PowerPoint เอาใหญ่อีก เล็กไป150ใหญ่ไปไหม PowerPoint ขอตัวนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ โอเค ทีนี้นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมก็คือ คลิกตรงกรอบก่อนแล้วก็ Ctrl บวกกับ C นะครับแล้วก็ Ctrl บวกกับ V เก็บอันนี้ไว้ก่อนเพราะว่า อันตัวที่อยู่ ข้างหลังสุดเนี่ย อันที่เรา Ctrl V มาเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้านะครับหรือว่าถ้ามันอยู่ด้านหลังเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็คลิกขวาครับแล้วก็ไปตรงหน้าสุดแบบนี้นะครับก็คลิกมันจะมาอยู่ข้างหน้านะครับ ตัวที่เราจะทำเงาก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับก็คลิกตัวข้างหลังครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับรูปแบบครับ แล้วก็ไปตรงมุมตัว A ตรงนี้นะครับ ไปที่ตัว A ครับ แล้วก็ ไปตรงที่เส้นทึบนะครับ ผมต้องการเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับอันนี้นะก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เพิ่มเงาครับ ใครอยากได้เยอะๆก็เพิ่มเยอะๆได้เลยครับคลิกตรง รูปสามเหลี่ยมนะครับชี้ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับใครอยากได้ตัวโตก็แบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเราเป็นสีดำแบบนี้เห็นไหมมันจะกลืนกันนะครับก็เปลี่ยนสีครับ ผมอยากได้เป็น ขอแบบชัดๆหน่อยนะครับ ขอตัวหนังสือเป็นสีชมพูก็แล้วกัน ชมพูแบบเข้มๆหน่อย ปั๊บ อันนี้ขอเป็นสีอะไรดีครับ ก็แล้วแต่เรานะครับสีฟ้า ขอแบบสีเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเราจะขยับไปตรงไหนเนี่ยมันจะตามไปด้วยนะครับก็ ผมแนะนำว่าให้ทำเป็น จัดกลุ่มนะครับก็ คุมดำก่อนนะครับจัดกลุ่มอันนี้นะ มันจะได้2เส้นขึ้นมาแบบนี้ครับคลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่จัดกลุ่ม อันนี้ด้วยข้างบนด้วยนะครับคุมดำ จะมี2เส้นขึ้นมาคลิกขวา จัดกลุ่ม มันจะได้ขยับไปแบบง่ายๆนะครับ นี่ ทีนี้เห็นไหมถ้าเราอยากได้ตัวคำว่าทำตัวหนังสืออยู่ข้างหน้านะครับให้คลิกขวาครับ ไปตรงที่ ตรงนี้ครับก็คลิกตรงนี้ได้เลยเห็นไหม จะอยู่ข้างหน้าแล้วแบบนี้ ทีนี้ก็แล้วแต่เราจะขยับไปตรงไหนก็ได้นะครับ จัดให้ สวยๆนะครับ จัดมุม ทีนี้มันดูโล่งไปผมอยากให้มัน มีอะไรนิดนึงก็ผมจะใส่ดาวตรงนี้ดีกว่า อยากได้เงาดาวเป็นสีดำครับก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ไม่มีขอบ นะครับแล้วก็ อยากได้ข้างในมันเป็นสีเหลืองผมก็ Ctrl C Ctrl V แยกออกมาก่อน แล้วก็ทำให้มันเล็กลงนิดนึง กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับมันจะได้แบบไม่เปลี่ยน จะได้ไม่เอียง ขอใส่สีก่อนก็ ใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ พาม ผมอยาก จัดกลุ่มจะได้ ขยับง่ายนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ คุมดำแล้วก็ไปที่จัดกลุ่มครับ แล้วก็จะได้แบบขยับง่ายๆครับ สามารถ ลดขนาดเพิ่มขนาดได้เลย จะเอียงจะอะไรก็ได้เลยนะครับแบบนี้ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับก็ ใครที่จะ ตกแต่งยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะ ดีไซน์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการนำเสนอการทำตัวหนังสือแบบ 2 ชั้นนะครับ ทุกคนนะครับก็สามารถนำไป create หรือว่าออกแบบนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องครูเบลดนตรีบ้านๆด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย